ด้านนี้จะเป็น แปลงอะโวคาโดครับ ที่ทั้งหมด ห้าร้อย ต้น ก็มีระบบน้ำ ธรรมชาตินะครับ ไม่ได้สูบ ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้เครื่องนะครับ คือต่อมาจากน้ำธรรมชาติ เป็นอะโวคาโดนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า ต้น ปลูกห่าง เจ็ดคูณเจ็ด เมตรนะครับ พื้นที่น่าจะอยู่ประมาณ สองไร่กว่า สามไร่ ทางด้านนี้เป็นแปลงกล้วยน้ำว้าครับ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าแล้งก็ ผลผลิตก็พอให้เห็นบ้าง มีให้เห็นบ้างแต่ไม่เยอะ เนื่องจากกล้วยเนี่ยปลูกได้ หลายปีแล้วครับ ยังไม่ได้ ขุดและปลูกใหม่ นะครับ ด้านนี้จะเป็น คลองไส้ไก่ ที่ต่อท่อน้ำมาจาก น้ำตกนะครับ ต่อไปจาก โน่นก็จะได้ให้ความชุ่มชื้น แปลงกล้วยน้ำว้านี่นะครับ หน้านี้กล้วยก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่มีเวลาดูแลครับ แต่ก็ คลองไส้ไก่นี้ก็จะมี มีผัก ผัก ผักหนาม ปล่อยผักบุ้งไว้บ้าง มีปลาครับ มีผักกระเฉด แปลงกล้วยน้ำว้านี่ก็จะอยู่ประมาณ เกือบเกือบสองไร่ครับ มีผักกระเฉด นี่ก็จะเป็น ขุดบ่อ เรียนธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหน้าผา ในนี้ก็จะมีปลาปล่อยปลาลงไปด้วยครับ ปลามาแล้ว วิ่งมาทักทาย นะครับ ลึกประมาณสองเมตรกว่านะครับ เก็บน้ำ ด้านนี้เป็นกล้วยน้ำว้าทั้งหมดครับ ด้านโน้นก็จะเป็น ผสมผสานนะครับ มีไผ่ ไผ่บงนะเอาไว้ใช้งานไว้กินหน่อ ไว้จักตอกนะครับ ด้านนี้ก็จะปลูกฝ้ายไว้ด้วยนะ เอาไว้ใช้ ลงไปโน่นอีกก็เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ด้านนี้ก็ ลงไปโน่นก็จะมีสระ มีบ่อขุดสระไว้เก็บน้ำแล้วก็เลี้ยงปลานะ น้ำนี่ก็เนื่องจากตรงนี้เป็นดินทรายนะครับ ข้างล่างต้องเทปูนครับ ลึกสองเมตร กว้างน่าจะ เกือบเกือบสองงานครับ แล้วก็ได้ทำคอกหมู ตรงคันสระก็ปลูกมะม่วงไว้รอบนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ เก็บน้ำนะครับ แล้วก็มีคอกหมูสร้างไว้ แต่ยังไม่ได้เลี้ยงครับหมูสร้างไว้นานแล้วนะครับ สองปีกว่า ด้านโน้นนะครับที่เห็นเป็น สีเขียวๆนั่นจะเป็นร้านคาแคร์ของผมเองครับ ก็ผสมผสาน ชั้นล่างก็จะเป็นที่นอน ตรงที่โล่งๆนั่นก็ จะเป็นแปลงมะม่วงครับ เพิ่งปลูกเมื่อหน้าฝนที่ผ่านมา คาดว่าอีกประมาณสองปี ปีนี้ผมจะเปลี่ยนยอดนะครับ นี่เป็นต้นตออยู่นะครับ ซูมเข้ามา เปลี่ยนเป็นน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ด้านล่างนั่นก็จะมีแปลงชะอมอีกเกือบเกือบสองไร่ครับ ชะอม พันธุ์ดั้งเดิมครับ ชะอมหนามกลิ่นฉุน เก็บขายทุกวันครับ วันละประมาณ หกสิบกรัม เจ็ดสิบกรัมแล้วแต่ครับ ว่าไปเช้าขนาดไหน ด้านโน้นก็จะเป็นไม้ผล ก็มีต้นสักครับขึ้นเอง ตามธรรมชาติ เห็นระบบ การทำโคกหนองนาแล้ว พื้นที่ของผมก็ จะพูดว่าโคกหนองนาเป็นไปไม่ได้ครับ ต้องเป็นภูเขา หนองไร่ <laughs> ภูเขาหนองสวน <laughs> เรียกอะไรดีไม่รู้จะนิยามว่ายังไงครับ แต่ก็ ท้ายที่สุดแล้วก็จะพอๆกับ หลักการเดียวกันครับ ผมก็จะทำตรงนี้มีสระครับ มีสระน้ำเก็บน้ำไปอีกสระหนึ่งครับตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปโซนอื่นนะครับใช้งานนะไม้ไผ่ ก็มีผลไม้ขนุนมะพร้าว ขนุนก็มีเยอะครับเอาไว้ขาย ขนุนอ่อนกับขนุนที่ลูกดิบอะครับเอาไว้แกง เป็นขนุนแกง ผักโนดเป็นขนุนบ้านคนงาน นี่จะเป็นไม้ไผ่ ข้างล่างนี้เป็นป่าชะอมครับยาวเลย นี่ก็จะเป็นบ้านพักโซนบ้านพักอาศัย ด้านหนึ่งนะครับที่ จากด้านที่เป็น สระน้ำที่มีคอกหมูครับ ด้านนี้ติดถนนครับ ก็ผมปลูกมะม่วงครับเจ็ดคูณ อ่า เจ็ดคูณเจ็ดเมตรนะครับ ตอนนี้เป็นต้นตออยู่นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนยอด มีทั้งหมด พื้นที่ด้านหลังนี้สิบเจ็ดไร่ ปลูกมะม่วงนี่ ห้าร้อยห้าสิบต้นนะครับเจ็ดคูณเจ็ดเมตร ตรงนั้นเป็นป่าชะอมครับ เขียวๆนี่ทั้งหมดครับประมาณสองไร่ ป่าชะอม ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นไม้ใช้งานเป็นพวกไม้ไผ่ ครับ นี่ก็ มีฟักทองที่ มันหมดสภาพแล้วนะครับแต่ก็ยังมียอดหลงเหลืออยู่ ค่อยๆทำไปครับเห็น คลิปของ อาจารย์ยักษ์หรือว่า คลิปของโคกหนองนา เจ้าโน้นเจ้านี้ต่างจังหวัด ผมก็เลยว่าเอ๊ะมีพื้นที่อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะเพิ่มสระตรงโน้นนะครับตรง ต้นมะม่วงเขียวๆต้นขนุนใหญ่ๆนะครับไปขุดสระเพิ่มตรงนั้นอีกลูกหนึ่ง ครับเดี๋ยวก็ ร้านกาแฟนี่หน่อยหนึ่งนะครับเป็น ทำเพื่ออยู่ได้ครับ อีกไม่กี่เดือนผมมีงานประจำแล้วผมทำงานประจำอยู่ครับ เห็นเห็นหลายๆคลิป การทำโคกหนองนาแล้วสนใจนะครับ วันนี้มีโอกาสก็เลยถ่ายพื้นที่ให้ดูนะครับเพื่อจะมี คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญหรืออาจารย์ต่างๆหรือว่าคนที่ได้ทำมาแล้วแนะนำผมนะว่าทำยังไงดีคือจะเริ่มตรงไหน น้ำนี่ที่ผมต่อมาเป็นน้ำธรรมชาติครับน้ำจากน้ำตกครับ ด้านหลังภูเขานั้นมีน้ำตกครับ ไปวางท่อมาสองร้อยสามสิบเส้นนะ ไม่ได้ใช้ปั๊มครับ ก็ ขอสวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ นี่นะครับด้านหลัง ก็แปลงนี้นะครับผมตั้งตั้งใจว่าจะทำ ในแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็คือแบบ มีหลายๆอย่าง อะไรนะที่เขาพูดว่า ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับเหลือก็ขายในราคาถูกๆคนกินอยู่ได้คนทำก็อยู่ได้นะครับไม่ ไม่จำเป็นต้องขายได้ทีละเยอะๆนะครับ กลับมาอยู่กับ ความสุขที่แท้จริงนะครับอยู่ในเมืองกรุงวุ่นวาย รถติด ก็กลับมาทำ กิจการที่บ้านแล้วก็ทำเศรษฐกิจพอเพียงไปด้วยนะครับ มีร้านคาแคร์รถเข้า ไม่จำเป็นต้องเยอะครับก็อยู่ได้ ครับ ข้างล่างนี่ก็ เป็นแปลงมะม่วงนะครับ เพิ่งปลูกไม่กี่เดือนครับ เดี๋ยวหน้าหนาวปีนี้ผมก็จะเปลี่ยนยอดเป็นน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ดูแลไปอีก สองถึงสาม ปีก็น่าจะให้ผลผลิต นะครับ ก็ คลิปนี้ทำขึ้นมาก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็ อยากเลียนแบบ โคกหนองนาโมเดลนะครับ ที่หลายๆคนได้ลาออกจากงานมาทำซึ่งผมคนหนึ่งก็ ชอบนะครับ แล้วก็มีที่ ก็มีที่อยู่ อันนี้เป็นแปลงแม่ยายนะครับ แบ่งให้เมีย ให้ภรรยาผมนะครับ ให้แฟนผมนะครับ สิบเจ็ดไร่นะครับ มีโฉนด ก็ มีสระน้ำแล้วอยู่ สองสามสระนะครับ จะขุดเพิ่มข้างล่าง ด้านหลังผมนี่อีกหนึ่งสระ <coughs> นะครับ ก็ใครมีแนวคิด มีข้อเสนอแนะยังไงผมยินดีรับฟังนะครับ คอมเมนต์ คอมเมนต์บอกว่าผมควรเริ่มจากตรงไหน หรืออะไรนะครับ พื้นที่มีแล้ว อยากทำอะไรก็ไม่มีใครว่านะครับ เขายกให้ทำเต็มที่ นะครับ ผมก็ ไม่รู้จะเริ่มจับจุดตรงไหนเหมือนกันนะครับ อันดับแรกก็ ลงมะม่วง ลงอะโวคาโดนะครับ กล้วยก็มีอยู่แล้ว ชะอมมีอยู่แล้วนะครับ ก็คงต้องปลูกไม้ใช้งานเพิ่มนะครับ แต่เข้าหน้าฝนนี่ก็จะลงมือ ปลูกต้นไม้อีกส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีข้อแนะนำยังไงก็ คอมเมนต์ บอกผมนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ